มาแล้วครับ รายการรัก พ่อ ช่วยสานต่อให้ระเบือง ส่งสื่อสาร ถึงคนที่มีจิต ร่วม กัน ร่วมปกป้องสถาบัน ให้ มั่นคง องค์พระภูมิพล เราเทิดไว้เหนือเกล้า ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ รักพ่อ รายการรักพ่อ เกิดขึ้นจากการรวมตัวร่วมใจ ของกลุ่มบุคคลที่มีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินและจงรักภักดีต่อพ่อ องค์พระภูมิพล เกิดจากอุดมการณ์และมุ่งมั่นในอุดมการณ์อย่างแรงกล้า ยึดมั่นในความเป็นธรรมของสังคม ยึดความถูกต้องในการก้าวเดินในแต่ละย่างก้าว ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนร่วมกิจกรรมพิสูจน์ความตั้งใจ พิสูจน์หัวใจกันมา จนเป็นกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติ และเป็นที่มาของรายการรักพ่อ รักพ่อ รักพ่อ ท่านทรงห่วงใยเรา ให้พวกเราได้พบสวัสดีครับท่านผู้ฟังขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ รักพ่อ คำว่ารักพ่อเป็นคำพูดที่เป็นมงคลต่อทุกคนที่พูดคำนี้ออกมาด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยความรักพ่อพูดเถอะครับบอกกับพ่อเถอะครับพ่อทุกคนอยากจะฟัง คำพูดนี้จากปากของลูกๆทุกคนถ้ามันรู้สึกขัดเขินไม่กล้าจะพูดหรือไม่สามารถที่จะพูดต่อหน้าพ่อได้ทางรายการของเรายินดีครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้พูดรักพ่อผ่านทางรายการของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นมิ่งมงคลสูงสุดต่อชีวิตของเราโดยพูดบอกรักพ่อแห่งชาติความประทับใจพ่อหลวงของเราสนใจที่จะพูดผ่านรายการของเราโทรศัพท์นัดหมาย ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่เจ็ดสี่
สวัสดีค่ะ พบกับหน่อยในช่วง บอกรักพ่อผ่านบทกวีนะคะ วันนี้ มีบทกวีที่ส่งมาร่วมบอกรักพ่อมาฝากกันค่ะ ในหลวงคือพ่อของแผ่นดิน ในหลวง คือพ่อของปวงประชา ทรงปกครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงเป็นที่รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของแผ่นดิน ทรงติดตามสถานการณ์ภาคใต้อย่างใกล้ชิด ข้าพเจ้า จะทำความดีให้กับประเทศชาติ ข้าพเจ้าจะปลูกต้นไม้ถวายในหลวง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำสอนของพ่อหลวง ในหลวงทรงเป็นผู้คิดค้นในการทำฝนเทียมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทย ในหลวงของประชาคือนักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ ในหลวง ทรงได้นำหญ้าแฝกมาใช้ประโยชน์ในการรักษาหน้าดินได้ดี ทรงลำบากพระวรกายเพื่อปวงชนชาวไทย บารมีพ่อ แผ่ไกลทุกแห่งหน ทรงเป็นที่รักใคร่ของประชาชนทั่วประเทศ จากกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ กับอีกบทกวีหนึ่งนะคะ ทรงพระเกษมสำราญยิ่งยืนนาน ไร้ภัยพานปรีเปรมเกษมสันต์ เป็นพ่อหลวงของชาวไทยไปชั่วกัน รวมใจมั่นน้อมถวายพระพรชัย จากกรมทหารราบที่หนึ่ง ค่ะ แล้วกลับมาพบกับหน่อยกับช่วง บอกรักพ่อผ่านบทกวี ในรายการรักพ่อในครั้งต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะเขาอาจเหลืออยู่แค่นั้นก็ได้
อ้าวทิดมี ไม่เจอกันนาน เดี๋ยวนี้หน้าตาสดใสสบายอกสบายใจอะไรมาล่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรมากหรอกก็ตั้งแต่ฉันหันมาใช้เศรษฐกิจแบบพอเพียงชีวิตของฉันก็ดีขึ้นไม่มีหนี้สินกินอยู่ก็ตามกำลังก็เลยสบายอย่างที่เห็นนี่แหละ
ดีจัง ฉันจะลองทำดูบ้าง จะได้สบายอย่างทิดมีนี่ละ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน
ลุงพงษ์ ลุงพงษ์แกเป็นคนมั่นคงมั่นคงในศรัทธา มีใจรับใช้ประชาไม่หวังเงินตราช่วยเขาเพราะศึกษางาน ชีวิตแกไม่ติดอะไรรักพื้นดินถิ่นไทยและใช้ประสบการณ์ ทำจริงก้าวไปไม่ต้องฟันน้อมนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง ลุงพงใครก็ต้องรู้จักงานเบางานหนักลุงพงไม่เกี่ยงอยากจะให้หัวใจแกหวังเพียงความทองไม่ต้องเสี่ยงขอเพียงและพอใจ ลุงพงแกจิตใจมุ่งมั่นไกลเมื่อตกอีสานแกก็ดันด้น ไป เพราะนำวิชาที่ศึกษาไว้มากมายมอบให้คนไทยที่สนใจกันทุกคน
สวัสดีครับ รักสงบบูชาศาสนาเทิดทูนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินครับ ลุงพงษ์ครับ ช่วงนี้คิดดีทำดีตามวิถีลุงพงษ์ครับ ในช่วงรายการนี้นะครับ ออกอากาศเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบโมงสี่สิบ โดยประมาณนะครับ ในโครงการคิดดีทำดีชีวิตมีสุขเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนเมืองครับ มากมายสาระความรู้มีประโยชน์ใน เศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของในหลวงนะครับ ลุงพงษ์นะครับเป็นคนเชียงใหม่นะครับจัดรายการมาจากเชียงใหม่นะครับ ในรายการนี้ มีแต่ความจริงใจ มีแต่การทำงาน มีมากมายนะครับบางคนนะครับอาจจะรู้จักลุงพงษ์แล้ว นะครับ ในโครงการนี้นะครับดำเนินการโดยนะครับแหล่งเรียนรู้เชียงใหม่รักสงบของลุงพงษ์เองนะครับ จุดประสงค์นะครับที่จะทำงานตรงนี้ขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง ในชุมชนเมืองเป็นหลักนะครับ เผยแพร่ความรู้ เป็นประโยชน์ในด้านวิชาชีพนะครับ นำไปปฏิบัติจริงได้ ทั้งทางด้านการเกษตรทางด้านอาหาร ทางด้านการแปรรูปอาหาร โดยแจกแจงวิธีการทำการผลิต ต้นทุนการผลิต การตลาด รวมกลุ่มในเชิงลักษณะ สหกรณ์นะครับ รวมถึงการบรรจุภัณฑ์นะครับ การขอมาตรฐาน ทางด้านการผลิต จากประสบการณ์ตรงนะครับของลุงพงษ์เองนะครับ เข้าใจง่ายเป็นเร็ว ทุกหลักสูตรนะครับที่สอนนะครับ ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาและ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถครบแปดสิบพรรษา รวมถึงนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมารครบหกสิบพรรษานะครับและทุกๆพระองค์ใน ราชวงศ์จักรีนะครับ ที่ไปสอนนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ เป็นวิทยาทานฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับ ให้แก่ประชาชนผู้สนใจนะครับองค์กรต่างๆมหาวิทยาลัยนะครับวิทยาลัยโรงเรียนนะครับกลุ่มแม่บ้านนะครับอบต.นะครับอบจ.นะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ที่นะครับลุงพงษ์เองนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง จะย้ำในตอน รายการภาคหลังอีกครั้งนึงนะครับ หัวข้อในการฝึกอบรมนะครับประเภทการเกษตร ก็มีตั้งแต่ การปลูกพืชไร้ดิน Hydroponic System นะครับ การเพาะเห็ดเศรษฐกิจ เห็ดฟางในตะกร้าเห็ดฟางกองเตี้ยเห็ดฟางในโรงเรียนนะครับ การเพาะเห็ดเศรษฐกิจสองนะครับเห็ดถุง เห็ดนางฟ้าเห็ดหอมนะครับ การผลิตปุ๋ยชีวภาพและ วัสดุปลูกใช้เองในเชิงพาณิชย์นะครับ หัวข้อที่ห้าที่เราอบรมนะครับ การเพาะถั่วงอกอนามัยปลอดภัยไว้บริโภคเองหรือ ทำเป็นการค้าได้นะครับ การทำนะครับการผลิต ต้นไม้ดัดรูปสัตว์ช้างม้าวัวควายกวางนะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับการผลิต มะนาวนะครับในกระถางในวงบ่อนะครับเราสอนได้นะครับ รวมถึงประเภทอาหารนะครับการทำข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวหมกไก่นะครับ การทำขิงดองอนามัยการทำกิมจินะครับการทำผักดอง ในรูปลักษณ์ ลักษณะต่างๆนะครับการทำเต้าหู้นมสด การทำถั่วเหลืองคั่วเกลือ การทำ ทองม้วนถั่วเหลืองนะครับ การทำขนมนางเล็ดนะครับที่ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าข้าวแตนนะครับหน้าต่างๆมีมากมายนะครับ หน้าน้ำอ้อยนะครับหรือว่า เกี่ยวกับทางด้าน หน้าหมูหยองนะครับก็ทำได้นะครับหน้าสมุนไพรก็มีอยู่ก็ทำได้นะครับ การทำน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าปลาป่น น้ำพริกเผาน้ำพริกตะไคร้น้ำพริกนรกต่างๆมากมายนะครับ การทำอาหารประเภทยำและแหนมคุก การทำอาหาร เพื่อสุขภาพนะครับแบบไหนนะครับและการทำน้ำสมุนไพรต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับการทำอาหารเหนือแบบง่ายๆนะครับแคบหมูน้ำพริกอ่องนะครับลาบทางด้านเหนือ นะครับแกงฮังเลนะครับ น้ำพริกหนุ่มนะครับ รวมถึงอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับแกงโฮะนะครับ เราก็สอนให้ทำแบบง่ายๆนะครับ ประยุกต์ใน ส่วน ของ วัตถุดิบ ที่มีในแต่ละพื้นที่เราสามารถนำมาทำได้นะครับ ลุงพงษ์นะครับ จัดรายการที่เชียงใหม่นะครับตอนนี้ก็มาจัดรายการที่กรุงเทพด้วยนะครับ แล้วก็อบรมไปทั่วประเทศนะครับ วันนี้อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ จะมาคุยและเกริ่นให้เกิดความรู้กันขึ้นมานะครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับจะมีรายการนะครับเกี่ยวกับทางด้าน การทำงานทุกอย่างนะครับ ของ แหล่งเรียนรู้เชียงใหม่รักสงบจะมาสอนนะครับพรุ่งนี้จะมีเกี่ยวกับทางด้านการปลูกพืชไร้ดินนะครับหรือว่าในระบบไฮโดรโปนิก แน่นอนครับ ต้นทุน ไม่ใช่ สองสามหมื่น สี่ห้าหมื่นนะครับต้นทุนแค่หลักสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยบาทนะครับ อย่างไรแล้วนะครับ สนใจนะครับติดต่อได้นะครับเราจะมีการฝึกอบรมแบบนี้ที่กรุงเทพนะครับ บ่อยๆนะครับวันที่ กรุงเทพนะครับ มีงานนะครับ เราจะจัดที่กรุงเทพนะครับที่ชุมชนวงสว่างพรุ่งนี้จัด ที่ไหนอะไรยังไงเรายังบอกให้พรุ่งนี้นะครับไปจัดที่ถึง กาญจนบุรีนะครับสองวันนะครับมาจัดที่วัดปากน้ำ ที่ วัดปากน้ำ นนทบุรีอีกสองวันนะครับ เราค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ รวมถึงการ เกี่ยวกับ ปลูกพืชไร้ดินในระบบไฮโดรโปนิกครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับในช่วงของ คิดดีทำดีตามวิถีลุงพงศ์ครับขอขอบพระคุณครับ
ลุงพงษ์ สุดตรงแต่เป็นคนมั่นคงมั่นคงในศรัทธา มีใจรับใช้ประชาไม่หวังเงินตราช่วยพ่อเพราะอุตสาหการ ชีวิตแกไม่ติดอะไรรักพื้นดินถิ่นไทยและใช้ประสบการณ์ ทำจริงก้าวไปไม่ต้องฟังน้อมนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง ลุง
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา คนไทยเลี้ยงชีพอยู่ได้ด้วยการทำไร่ทำนา สัตว์เลี้ยงต่างๆที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ จึงมักใช้เพื่อช่วยในการทำงาน หรือไม่ก็เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเอง
ชาวบ้านเนี่ยด้วยความที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล โอกาสที่เขาจะได้เจอสัตวแพทย์จริงๆน่ะเขามีน้อยมาก
ดังนั้น แม้จะเป็นเพียงการเจ็บไข้ของวัวควายสักตัวหนึ่ง นั่นก็หมายถึงปัญหาใหญ่ที่จะส่งผลในการดำรงชีวิตของทั้งครอบครัว ในการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพื้นที่ห่างไกลจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีคณะติดตามไปช่วยเหลือราษฎรในเรื่องต่างๆอยู่เสมอหน่วยสัตวแพทย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พระองค์ท่านทรงเห็นความสำคัญ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีรับสั่งอยากจะให้มี สัตวแพทย์พระราชทานเหมือนกับโครงการแพทย์อาสา ชนบทแบบที่แพทย์เขาทำกัน
ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โครงการสัตวแพทย์พระราชทานก็ได้กำเนิดขึ้นโดยได้มีการออกพื้นที่เพื่อตรวจรักษาสัตว์เลี้ยงให้คำแนะนำรวมทั้งยังเป็นการฝึกหัดพัฒนาบุคลากรด้านสัตวแพทย์รุ่นใหม่อีกมากมาย
พอเขาเห็นว่าการรักษาในแนวทางที่เราแนะนำไปอ่ะถูกต้อง มันทำให้ผลผลิตเขาดีขึ้นพอเขามีรอยยิ้มทุกอย่างมันก็ดีแล้วเราก็มีความสุข
พระองค์ท่านมอง มองเห็นประชาชนทุกคนแล้วไม่ได้เห็นแต่คนเห็นถึงสัตว์เลี้ยงของเขาด้วยซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเป็นปากท้องของชาวบ้านหลายๆคนอาจจะนึกก็นึกถึงแต่คนแต่พระองค์ท่านมองลงไปถึงสัตว์เหล่านั้นด้วย
พระภูมิพลล้นเกล้าเผ่าไทย เกลิกก้องเกลียงไกล อยู่ในใจคนไทยทุกคน
วันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ขณะที่ชาวกรุงเทพมหานครส่วนหนึ่งกำลังทนทุกข์หนักกับสภาพน้ำท่วมขังน้อยคนที่จะรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังทรงพยายามหาหนทางบรรเทาทุกข์ให้พวกเขาอยู่อย่างเงียบๆวันนั้นรถพระที่นั่งแวนแวคคอนเนียแล่นออกจากพระตำหนักจิรดาระโหฐาน ราวบ่ายสามโมงเศษๆสู่ถนนศรีอยุธยาเลี้ยวฝา เข้าถนนเพชรบุรี มุ่งสู่ถนนบางนาตราดไม่มีหมายกำหนดการ ไม่มีการปิดถนน แม้แต่ตำรวจท้องที่ ก็ไม่ทราบล่วงหน้า รถยนต์พระที่นั่ง ชะลอเป็นระยะระยะเพื่อทรงตรวจดูระดับน้ำจนเมื่อถึงคอสะพานสร้างใหม่ ที่คลองลาดกระบังจึงเสด็จลงจากรถพระที่นั่งเพื่อทรงหารือกับเจ้าหน้าที่ที่ตามเสด็จทรงฉายภาพด้วยพระองค์เอง ทรงกางแผนที่ทอดพระเนตรจุดต่างๆจนถึงเวลาบ่ายคล้อย รถยนต์พระที่นั่งจึงแล่นกลับเมื่อถึงสะพานคลองหนองบอน รถพระที่นั่งหยุดเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉายภาพบริเวณน้ำท่วมและทรงศึกษาแผนที่ร่องน้ำอีกครั้ง ปรากฏว่าชาวบ้านทราบข่าว ในหลวงมาดูน้ำท่วมต่างก็พากันมาชมบารมี นับร้อยร้อยคน จนทำให้การจราจรบนสะพานเกิดติดขัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงโบกพระหัตถ์ให้รถขบวนเสด็จผ่านไปจนเป็นที่เรียบร้อยด้วยพระองค์เอง จัดทำโดยกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติ
สวัสดีค่ะ พบกับหนูนาในช่วงกลเม็ดเคล็ดลับกับการพึ่งตนเองค่ะ ในหลวงทรงสอนให้พวกเราพึ่งตนเอง เพราะสังคมบริโภคจะเป็นทาสของผู้ผลิต การพึ่งตนเองได้ทำให้ไม่ต้องเป็นทาสใคร เมื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว พยายามพึ่งตนเองให้ได้นะคะ รายการรักพ่อในช่วงนี้จึงนำเคล็ดลับง่ายๆทำได้เองมาฝากกันค่ะ หวีผมบ่อยๆ หวีผมบ่อยๆช่วยให้ตาสว่างและรากผมแข็งแรง ใช้หวีซี่ห่างๆแปรงเบาๆเพื่อกันผมหลุด การถูหน้าบ่อยๆ ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดก่อน หลังจากนั้นใช้ฝ่ามือสองข้างถูหน้าเบาๆบ่อยๆ เพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ช่วยให้ใบหน้าเปล่งปลั่งค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ทำกันได้ทุกคนเลยค่ะ
นี่คือรายการคนรักพ่อ ความรักที่ทำให้พวกเรา มาพบกัน
พี่เสน่ห์บ้างอ่าเอาพี่เสน่ห์
ครับ ครับ ความรู้สึกจริงๆที่ออกมาจากธรรมชาติจริงๆก็คือคือความรู้สึกของผมเนี่ยผมผมตอนนี้อายุก็จะหกสิบแล้วครับห้าสิบเจ็ดก็แล้ว
อ่าเอาความรู้สึกของเรา โอ้โห
คือณณณณชีวิตที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าประเทศเรามาตอนหลังเนี่ยอะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องทุกราว
อ่ะ
ในแง่เศรษฐกิจการเมืองชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนแม้แต่อากาศมันแปรปรวนไปหมดฉะนั้นผมนึกถึงลูกหลานที่จะต่อไปในอนาคตจะอยู่กันอย่างไรแล้วก็มันก็มีใครก็ไม่รู้ทำอะไรในเรื่องที่มัน ผมก็ไม่เคยเจอว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ในสังคมปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องที่ประหลาดเราไม่เคยเห็นนะว่ามันมันกักขระอะไรต่างๆที่มันเข้ามาเห็นเราเห็นทั้งเห็นตาและเห็นได้ยินทั้งหูเนี่ย
อืม
บอกตรงว่ารับไม่ได้
ค่ะ
ทั้งนั้นที่ผมก็ไม่เคยออกมาเต้นแรงเต้นกาตรงนี้นะพอเรามองมันเห็นลูกเราหลานเราและคนอื่นๆลูกหลานในแผ่นดินทั้งหมดนี่จะต้องอยู่เพราะเราต้องตายในอนาคตอยู่แล้วเขาจะอยู่ในสภาพมือขยาวสาวได้สาวเอาอย่างเงี้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
ค่ะ ไปไม่รอด
นะฮะไม่มีหลัก
เอาเปรียบ
ยึดจริงๆไม่ได้เอาเปรียบกันอย่างนี้ไม่ได้ ก็บอกตรงว่าทุกวันนี้ยังเห็นว่าพ่อของแผ่นดินเนี่ยยังเป็นหลักจริงๆยังเป็นหลักจริงๆตรงนี้เพราะท่านได้ให้อะไรต่างๆกับประชาชนไว้เยอะมาก ท่านให้เบ็ด
อ่า
และให้ความรู้ในการหาปลาแต่ท่านไม่ได้โยนปลาให้
อ่า อ่า
ทุกสิ่งอย่างมันพิสูจน์ทุกวันนี้พิสูจน์ทราบมานะครับมันมีรูปธรรมที่เห็น
ใช่
ตรงนี้เราเราเราต้องน้อมรับตรงนี้ ครับผม
เพราะว่าโครงการโครงการพระราชดำริที่พระองค์ท่านได้ทำไว้ให้
ครับ
ก่อนที่จะออกมาสู่ประชาชนก่อนที่ท่านจะมาเผยแพร่กับให้ประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ย ท่านทดลองหมดแล้ว
จัดทำโดยกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติ ครับก่อนที่จะนำรายการจากท่านผู้ฟังไปก็อยากจะฝากข้อคิดไว้เหมือนเช่นเคยนะครับในการที่เราจะอยู่ร่วมกันและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุขก็ต้องมีธรรมะสามข้อนี้นะครับหนึ่งคารวะธรรมนะก็เปิดใจเปิดหูเปิดอะไรที่จะรับฟังเพื่อนๆร่วมงานด้วยกัน สองสามัคคีธรรม ก็เปิดใจเหมือนกันรักใคร่ปรองดองนะฮะ สามปัญญาธรรมสำคัญที่สุดครับถ้าเรามีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วก็ใช้ปัญญาแก้ปัญหาร่วมกันก่อนที่จะจากไปก็อยากจะขอฝากชื่อกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัตินะไว้บนความทรงจำของท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมแสดงน้ำใจแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของเราโดยการที่ท่านจะมาร่วมกิจกรรมกับเราก็ได้หรือจะส่งกำลังใจมาก็ด้วยความยินดีนะครับครับก่อนจากกันขอให้ท่านมีสุขภาพดีแล้วก็มีเงินใช้คิดดีมีแต่กำไรสวัสดีครับ
ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำประโยชน์ให้แก่ชาติ ตามความถนัดและความสามารถ และเกื้อกูลกันและกัน ไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้ และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้โดยลำพังตนเอง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ราชินีอำไพเป็นร่มใจเรา
พบกับรายการรักพ่อทุกวันที่นี่คลื่นแห่งมิตรภาพ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
องค์พระภูมิพล เราเทิดไว้เหนือเกล้า ท่านทรงห่วงใยเรา ให้พวกเราได้พอเพียง